นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเล่นนี่ค่ะ โกคาร์ท
แมว
โกคาร์ทแม้วนะคะเนี่ย ความระทึกกำลังจะมานะคะ แล้วดูรุ่นนะคะ วัยรุ่นทั้งนั้นดูดิ นี่ก็ปาเข้าไป70ค่ะ สองคนนี้
ไม่เอา
ค่ะ นี่ค่ะนี่ โอ้
ทั้งคันรถค่ะรวมกันแล้ว 400
ค่ะ อุ้ยตายอุ้ยขาดคนนี้ไม่ได้ค่ะสำคัญ สู้ตายค่ะ โหยจิ๊บจิ๊บ
เคยขี่แล้วอ่ะ บิดนี่ไงเนี่ยบิดเนี่ยดึงเนี่ย